สวัสดีครับวันนี้นะครับผมได้ปลาสวยงามมาใหม่นะเพื่อมาอยู่กับเจ้าปลาหมอสีของผมนะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่านะครับผมขอความรู้จากเหล่าเซียนปลาหมอสีทั้งหลายหน่อยนะครับผมแต่ที่แน่นะผมรู้แล้วครับว่าปลานกแก้วของผมนะครับสามารถอยู่ด้วยกันกับเจ้าปลาหมอสีได้แน่นอนนะครับเพราะว่าผมเห็นอยู่ตามตู้ทั่วไปนะครับผมแต่ว่าผมฮะจะไปหนักใจกับเจ้าปลาสวายเผือกช็อตตัวนี้เสียครับผมอันนี้ผมเอามาเลี้ยงด้วยกันเพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวของผมนะฮะผมไม่รู้นะครับว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่านะเพื่อนๆล่ะครับเคยเลี้ยงปลาสวายกับปลาหมอสีด้วยกันหรือเปล่านะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับผมปลานกแก้วก่อนเลยนะฮะนี่ครับเฮ้ยบอมยุ่งเลยเนี่ย อ่ะถอยถอยถอย
อยากดูปลาด้วย
สายอยากดูปลานะครับทุกคน
อยากดูปลาหรืออยากกินปลาลูก
<laughs> แลบลิ้นโอ้ย
โอ้ยนั่งเลย
<laughs> สงสัยอยากกินมากกว่านะครับ
อยากจะงับ <laughs> โอ้โหนั่งเรียบร้อยเลยขอดูด้วยคนนะนี่ นี่ก็ท่านผู้ชมอีกคนนึงนะคะเนี่ย
นี่
โอ้โหมานั่งรอชมปลานะปลาใหม่
โอ้โห
<laughs> เรียกแล้ว
เรียกปลา
เรียกแล้วบอก
อ่ะเรียกอยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้ว
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> นั่งรอ
ปอมน้อยของเรา
ปอมอยากรู้อยากเห็นโอ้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  อยากรู้แล้วพี่ปอม
นี่เอ้ยดูมองดูเขามอง
เอ้ย อย่ากินน้ำในนี้นะเว้ย
อ่า นี่ครับทุกคนเป็นไงฮะสวยไหมครับนี่สีสันสดใสสวยงามครับผมสีส้มอลามครับนี่ฮะคู่นี้นะครับเราก็ซื้อมาสามร้อยนะครับตัวละร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเจ้าปลาหมอสีนะครับมันจะรักเพื่อนใหม่ของเราหรือเปล่านะครับผม มาต้อนรับครับผมหมอสี มาแล้วนี่ทุกคนลงตู้แล้วสวยมากเลยนะ นี่ นี่มามาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยมนี่มาเยี่ยมกันฮะเป็นไงทุกคนดูเฮ้ยเขารักกันดีนะเป็นไงทุกคน มีว่ายวนด้วยเป็นไงเห็นนะ มันก็คงเป็นสูตรสำเร็จนะผมระหว่างปลานกแก้วกับปลาหมอสีนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมแต่นะครับ เรามาลุ้นกันที่สวายเผือกดีกว่านะครับผมผมไม่รู้นะครับว่าเขาจะอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่านะ มาแล้วนะผม
มาทุกช็อตอยากเห็นทุกปลา
<laughs> แกะสองถุงมาสองถุงเลย
เมื่อกี้ก็เห็นปลานกแก้วอยากเห็นอยากเห็นปลาไหวเผือก
มามาแล้วหวายเผือก นี่ตัวนี้ผมชอบนะฮะมันเป็นสีเผือกๆนะครับสวยดีนะ นี่ครับเป็นไงทุกคน แต่ก็ยังเป็นสวายอยู่นะครับมันก็ยังมีเงี้ยงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นระวังหน่อยนะฮะบอมอย่ากินน้ำอย่ากินน้ำ
ปอมปอม ปอม
นี่นะทุกคน
ปอมอยากดูปลา
เป็นไงครับ
ปลาแปลก
นี่นะครับเขาเป็นปลาแปลกนะครับผมเขาออกมาแล้วเป็นตัวสั้นนะครับหรือว่าช็อตนั่นแหละครับผมหนึ่งในร้อยนะครับจะมีสักตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับผมไปต่อรองเขามานะครับผมก็เขาก็ขายให้ราคาสองร้อยห้าสิบนะครับผม กลัวเปล่า
พี่ปอมก็อยากดู
กลัวเปล่า
อยากดู
<laughs> ดูมองนะ
ว้า ขอดูด้วย
อ่าดูดิดูดิ อย่ารอช้าดีกว่าครับเรามาลุ้นด้วยกันดีกว่านะครับผมก็ขอภาวนาให้พวกเขาอยู่ด้วยกันได้นะ มาเอาแล้วนะ
นั่นนี่อะไร <laughs> ปลาอะไรเนี่ย
<laughs> หมาหมาบินนะผมลงมาแล้ว
เอาแล้ว
นี่ มาแล้วอะเอาไงครับ ไม่โอ้ยบัง
ไม่บัง มาบังทำไมจะดู
โอ้ยคนคุย
ผมอยากดูขอดูด้วย
นี่ ปลาหมอไม่ตามตามอยู่นะแต่ก็ไม่ได้กัดนะทุกคน เขาก็มีตามตามนะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับไล่นะครับผม ก็ถือว่าอยู่ด้วยกันได้นะครับทุกคนนะฮะ ยังไงก็ตามนะครับวันนี้ผมก็รู้สึกทำภารกิจได้สำเร็จนะครับผมโดยการนำปลาต่างสายพันธุ์นะครับมาอยู่ด้วยกันได้นะครับและโดยส่วนตัวนะครับผมก็ชอบสวายเผือกอยู่แล้วนะครับผมและเขามาอยู่ด้วยกันได้เนี่ยผมเนี่ยรู้สึกปลื้มนะครับผมรู้สึกปลื้มมากเลยครับอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะว่าผมเนี่ยจะเอาปลาอะไรมาเป็นเพื่อนอีกนะตอนนี้ในตู้เรานะก็มีปลาถึงสี่ตัวแล้วนะผมและเพื่อนๆนะครับอยากให้เอาปลาอะไรนะครับมาเป็นเพื่อนกับปลาหมอสีนะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำตามนะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับหิวข้าวแล้วผมบ๊ายบายครับ